ประกันสังคมมาตรา สี่สิบ เตรียมโอนเงินคืนนะครับ เป็นเงินคืนของเงินสมทบประกันสังคมมาตรา สี่สิบ เป็นการคืนเงินสมทบที่จ่ายเกิน ผ่านพร้อมเพย์เลขประชาชนครับ อัปเดตข่าวล่าสุด ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกห้า มีกำหนดการโอนเงินด้วยนะครับสำหรับท่านที่เป็นประกันสังคมมาตรา สี่สิบ และมีการจ่ายเงินสมทบเกินไปนะครับในงวดที่ผ่านๆมาจะเป็นอย่างไรบ้างเราไปชมพร้อมกันนะครับผม ท่านผู้ชมครับประกันสังคมเตรียมโอนเงินประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นะครับประกันสังคมกลางไทม์ไลน์โอนเงินสมทบคืนให้ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่ชำระไว้เกินวันไหนได้คืนกี่บาทเช็คเลยครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ของฐานเศรษฐกิจด้วยนะครับประกันสังคมแจ้งความคืบหน้ากรณีที่ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่ชำระเงินสมทบเต็มจำนวนงวดเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมาปี หกสี่ นะครับถึงเดือนมกราคม หกห้า ก็คือต้นปีนี้และงวดเดือนกุมภาพันธ์จนจนถึงเดือนนี้นะครับสามารถรับเงินคืนในส่วนที่ชำระเกินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประชาชนไว้ได้แล้วนะครับผม ทั้งนี้ท่านต้องสมัครพร้อมเพย์เลขประชาชนกับบัญชีธนาคารก่อนไม่ฉะนั้นก็จะไม่ได้รับเงินอัตโนมัติแบบนี้นะครับซึ่งถ้าหากเป็นประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่หนึ่งปกตินำส่งเดือนละ เจ็ดสิบ บาทจะลดลงเหลือ สี่สิบสอง บาทแสดงว่าจะได้ยอดเงินคืนอยู่ที่ ยี่สิบแปด บาทนะครับผมถ้าหากเป็นทางเลือกที่สอง ปกตินำส่งเดือนละ หนึ่งร้อย บาทจะจ่ายลดลงเหลือ หกสิบ บาทจะมียอดเงินคืนอยู่ที่ สี่สิบ บาทอันนี้คือต่อเดือนนะครับทางเลือกที่สามก็คือปกตินำส่งเดือนละ สามร้อย บาทลดลงเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทยอดเงินคืนคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือนนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นการคืนเงินต่อเดือนนะครับผมที่ได้ส่งไปนะครับประมาณสิงหาสิงหา แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หนึ่งก็คืองวดละหกเดือนนะครับผมก็คือ รอบละหกเดือนที่จะมีการคืนเงินนะครับผมโอเคเรามาดูกำหนดการกันนะครับ ส่วนกำหนดการก็คือคืนเงินกรณีลดอัตราเงินสมทบนะครับเพราะว่ามีการลดอัตราเงินสมทบตามที่เราได้กล่าวไปเมื่อกี้เนาะรับเงินที่จ่ายเกินคืนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประชาชนนะครับพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประชาชนของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับผม มีสองงวดที่เราได้กล่าวไปนะครับก็คืองวดเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว จนถึงมกราคมปีนี้นะครับแล้วก็งวดเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้จนถึงกรกฎาคมเดือนนี้นะครับรอบละหกเดือน หก เดือนนะครับผมหกเดือนกับหกเดือนนะครับโดย ถ้าหากว่ามีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ก่อนวันที่หนึ่งสิงหาคมหกห้าจะได้รับนะครับระหว่างวันที่แปดถึงวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมหกห้าผ่านพร้อมเพย์เลขประชาชนนะครับก็คือถ้าหากผูกบัญชีไว้ก่อนในช่วงนี้ก่อนจะ ก่อนวันที่หนึ่งสิงหาคมหกห้านี้ก็จะรับเงินคืนผ่านพร้อมเพย์เลขประชาชนมันก็จะเข้ามาที่บัญชีธนาคารของเราที่ผูกพร้อมเพย์เลขประชาชนไว้นะครับช่วงวันที่แปดถึงสิบเอ็ดสิงหาคมหกห้าครับผมแต่ถ้าหากว่าไปผูกบัญชีอ่าตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่แปด อ่าถึงวันที่แปดกันยายนนะครับก็คือผูกในเดือนสิงหาคมจนถึงก่อนวันที่แปดกันยายนอันนี้จะได้รับอีกงวดหนึ่งก็คืองวดวันที่สิบสี่ถึงสิบหกกันยายนหกห้านะครับผมผ่านบัญชีพร้อมเพย์นะครับที่ผูกกับเลขประชาชนครับผม <coughs> ขออภัยครับผมก็คือจะจ่ายเป็นสองงวดด้วยกันนะครับงวดวันที่วันที่แปดถึงสิบเอ็ดสิงหาคมแล้วก็งวดวันที่สิบสี่ถึงสิบหกกันยายนหกห้านะครับจ่ายเป็นสองงวดด้วยกันแนะนำให้ผูกรีบผูกบัญชีพร้อมเพย์เลขประชาชนไว้ก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมครับยังมีอีกแนวทางหนึ่งก็คือถ้าหากว่าไม่มีบัญชีธนาคารที่ผูกกับเลขพร้อมเพย์เลขประชาชนนะครับถ้าหากไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เลขประชาชนกับบัญชีธนาคารไว้ทางประกันสังคมก็ยังมีแนวทางในการจ่ายเงินคืนนะครับอยู่นะครับผมไม่ต้องกังวลไปก็คือสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์ม สปส จุดหนึ่ง ขีดสี่ศูนย์ ทับเจ็ด นะครับได้ที่เว็บไซต์ของประกันสังคมหรือว่าขอรับแบบฟอร์มได้ที่สำนักงานประกันสังคมเขตของท่านทุกแห่งทั่วประเทศนะครับผมแล้วก็สามารถจัดส่งเอกสารขอรับเงินคืนเงินสมทบได้ทางไปรษณีย์หรือว่ายื่นเอกสารขอรับเงินคืนสมทบที่สำนักงานประกันสังคมได้ด้วยตัวเองได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับใครที่เออไม่มีบัญชีธนาคารเลยผูกบัญชีธนาคารไม่ได้เลยก็สามารถยื่นขอเงินคืนได้ที่ประกันสังคมได้ด้วยตัวเองนะครับโดยแบบฟอร์มก็จะประมาณนี้นะครับเป็นแบบฟอร์มคำขอรับเงินสมทบประกันสังคมนะครับตามมาตราสี่สิบที่นำส่งไว้เกินจำนวนที่ต้องชำระคืนนะครับก็เป็นแบบฟอร์ม สปส จุดหนึ่ง ขีดสี่สิบ ทับเจ็ดนะครับเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเคโดยประมาณนี้นะครับก็จะมีข้อมูลต่างๆให้เรากรอกเข้าไปนะครับผม <coughs> ส่วนประกันสังคมนะครับพร้อมตอบนะครับผมอันนี้ก็คือและอันนี้ก็คือไม่ต้องกังวลนะครับผมใครที่มีพร้อมเพย์ก็จะรับในงวด แปดถึงสิบเอ็ด สิงหาคมหรือว่า สิบสี่ถึงสิบหก กันยายนถ้าหากไม่มีพร้อมเพย์ก็ไปขอเงินคืนได้ที่ประกันสังคมสำหรับประกันสังคมมาตราสี่สิบที่มีการจ่ายเงินเต็มจำนวนไปก็ไปขอคืนได้นะครับผมถ้าหากใครไม่มีพร้อมเพย์ก็ไปที่ประกันสังคมกรอกข้อมูลขอคืนเงินได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับมีคำถามหลายท่านหลายคนถามมาว่าประกันสังคมมาตราสี่สิบนั้นจะเสียสิทธิ์บัตรทองสามสิบบาทหรือไม่ย้ำออกมาว่าถ้าหากใครที่สมัครประกันสังคมมาตราสี่สิบสิทธิ์ การรักษาบัตรทองของท่านยังเหมือนเดิมนะครับผมสิทธิ์รักษาบัตรทองของท่านยังเหมือนเดิมก็คือถ้าหากใครยังใช้บัตรสามสิบบาทก็ต้องจ่ายสามสิบบาทอยู่แล้วก็ใช้สิทธิ์ตามปกติของสปสชนะครับผมตามหลักนะครับไม่ต้องกังวลนะครับผมเพราะว่า มีการแจ้งออกมาแล้วจากประกันสังคมนะครับ สมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ แล้วเสียสิทธิ์บัตรทองบัตร สามสิบ บาทไหมนะครับคำตอบคือไม่เสียสิทธิ์ครับ เพราะสมัครมาตรา สี่สิบ จะไม่กระทบกับสิทธิ์บัตรทองของสปสช หรือว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่าบัตรทองนั่นเอง และสิทธิประโยชน์สวัสดิการแห่งรัฐอื่นๆนะครับ ก็คือไม่เสียสิทธิประโยชน์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับ แถมยังมีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนจากการขาดรายได้เมื่อประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย เงินทดแทนการขาดรายได้เมื่อทุพพลภาพ บำเหน็จชราภาพ เงินสงเคราะห์บุตร หรือสิทธิประโยชน์กรณีเสียชีวิต ตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของประกันสังคมด้วยครับผม อันนี้ถ้าหากใครมีข้อสงสัยก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปได้ที่สายด่วนของสำนักงานประกันสังคมครับ หนึ่งห้าศูนย์หก ครับผม โอเคครับ ใครมีคำถามข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะครับผม